วิธีใส่ข้อความในภาพโดยใช้ App Phonto เข้า App Phonto เลยนะคะ จากนั้นให้มาคลิกตรงเครื่องหมายกล้องด้านล่างค่ะ คลิกเข้าไปแล้วกดเลือก Photo Album เลือกรูปภาพที่ต้องการนำมาใส่ข้อความเลยค่ะ ภาพก็จะเข้ามาอยู่ใน App Phonto ของเรากด Done ใช้นิ้วกดไปที่ภาพมันจะขึ้นคำว่า Add Text พิมพ์ข้อความที่ต้องการลงไป ข้อความนั้นก็จะมาอยู่ที่รูปภาพของเรา คลิกคำว่า Style เพื่อปรับแต่งข้อความ สามารถเลือกสีข้อความเลือกกรอบและ background ได้เลยนะคะ เมื่อได้ตามที่พอใจแล้วกด Save Image ภาพนั้นก็ถูกเซฟเรียบร้อยแล้ว เราสามารถนำภาพไปใช้ในสื่อต่างๆได้เลยค่ะ